มื้อนี้ก็สิเฮ็ดซุปผักกิน ซุปผักทาง สปป.ลาว เมนูนี้แซ่บแฮง ผักก็จะมีพวกดอกแค ยอดแม้ว ยอดบักยม ชะอม ผักบุ้ง กวางตุ้ง เอ้อ ผักหยังก็ใส่ได้เบิด แล้วแต่เรามักว่าเรามักใส่ผักหยัง แล้วก็มันมีผักอิหยังจั่งซี้นะ ของข้อยก็จะมีนี่ล่ะ ชะอมพวกนี้ล่ะ วิธีก็เอาหอมแดง เอาขิงไปจี่ไฟให้มันหอมหอม แล้วก็มาคั่วบักพริกกระเทียม ข้อยบ่นึ่งเดะ ข้อยสิต้มเอา ข้อยว่ามันไวดี นึ่งมันช้า ข้อยก็เลยต้มเอา แล้วก็ปริมาณการอยากได้นิ่มได้แข็งก็ดีกว่ากัน ก็นี่แหละเอาเครื่องทั้งหมดมา มาโขลกรวมกัน มีขิง มีกระเทียม พวกพริกพวกนี้มาโขลกรวมกัน ตำให้ละเอียดละเอียด อย่าลืมนะซุปผักต้องมีงา งาข้อยคั่วไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ คั่วตำไว้เรียบร้อยแล้ว มีงา นั่นล่ะ เอาผักลงไปลวกเอา ไปต้มเอานั่นแหละ บ่แม่นลวกดอก ไปต้ม อยากได้เปื่อยน้อย สุกหลาย แต่ข้อยบ่รอนึ่ง ข้อยก็เลยต้มเอา มันแบบว่าไวดี มันไว เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำดีดี นั่นล่ะ มาคีบออกแล้วก็เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำดีดี ผู้ใดมักใส่ปลาทูก็ใส่เด้อ มันใส่ได้ แกะเนื้อปลาทูใส่ มักใส่เนื้อปลาทู นี่ข้อยปลูกขิงไว้ ข้อยได้ใบขิงมาซอยใส่นำ บางคนเพิ่นก็บ่มักใส่ต้นหอมผักชีดอก ข้อยก็เลยบ่ใส่ ข้อยใส่แต่ใบขิงกับใบสะระแหน่จักหน่อย เครื่องปรุงก็มีผงชูรส เอ่อ ใส่น้ำตาลจักหน่อย น้ำปลา แล้วก็ปลาแดกจักหน่อย น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกต้มเหยาะใส่ อันนั้นบ่แม่นปลาแดกดิบเดะ ปลาแดกต้ม แต่ข้อยมักใส่ข้าวคั่ว ข้อยก็สิใส่ข้าวคั่วไปนำ แล้วก็งา ขาดบ่ได้เลยคืองานะ งานี่ โอ้ หอมกลิ่นงา รสชาตินี่จะ เวลากินเนี่ยมันจะมันมันหอมหอมอะ แซ่บแรง แล้วล่ะซุปผัก พ่อใบข้าวกำลังตำบักหุ่ง อืม มีซุปผัก ตำบักหุ่ง หอยดอง ปลากระป๋อง ข้าวแลงมื้อนี้ กินแบบง่ายง่ายบ้านบ้านเรา แซ่บจ้ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน ใบข้าวเลามักกินข้าวเหนียว เพิ่นมักกินข้าวเหนียว เพิ่นกินง่าย แซ่บบ่ได้กินนานละ บ่ได้กินโดนละซุปผักนี่ ก็เลยโทรไปถามแม่เลาก็จำบ่ได้ว่าเฮ็ดจั่งใด ก็เลยได้เปิด YouTube เบิ่งว่ามันใส่เครื่องเคียงหยังแหน่ แต่ว่า รวมรวมแล้วแซ่บจ้ะ